เขาไม่ขาวเขาไม่นมโตไม่มีใครดูเขาหรอก
สวัสดีครับผม ถอนแล้วครับผม มาเบิ่งของฝากจากพี่จ่อยครับผมมาร่วมงานวันเกิดยินดีมากเลยมื้อนี้ กำลังก่อไฟกันครับผม หลังจากที่บ่ได้จัดกิจกรรมอยู่สวนมานานครับผม มื้อนี้เป็นมื้อดี ให้เอิ้นเปิดเพลง โอ้มีสาวมาเยี่ยมสวนครับผมมีเจ๊ใหญ่มาเยี่ยมสวนมื้อนี้ ชื่อในอั่น YouTube ชื่อหยังบ่ครับผมเผื่อคนอยากไปคอมเมนต์ให้
มันเป็นดา
<laughs>
ไม่เอา
โยโย่สวัสดีอาร์ตี้ครับผม คุณพรสวรรค์สวัสดีบ่าวนูสวัสดีครับ
ครับเอา
เอิ้น Channel ครับผมออกมา
ไฟร้องสิยากเอาน้ำยาง
birthday เด้อขอบคุณน้องรักครับผม ครับพี่จ่อยได้กุ้งมาฝากแบบโอ้ตัวบักใหญ่เลยครับผมแล้วก็ได้หอยมานำ บ่แม่นหอยในโตเพิ่นเดะโอ้บ่หยอกครับผม <laughs> แหมตัวใหญ่มากเลย แล้วมีน้ำจิ้มสดๆเลย แล้วก็ได้หอยนางรมมา3กระปุกตัวใหญ่ๆเลยเฮ็ดหยังกินน่ะเอิ้น
ป่นทอดแล้วหอยนางรมต้องป่นเด้
<laughs> แล้วก็มีเบียร์ Luk Esan มีเบียร์ดีไว้ครับแล้วก็พี่เพิ่นได้โอ้โฮเปิดเบิ่งกันน่ะดักของโปรดเด้อนี่ ของแท้อยู่บ่นี่
มันเสียเพิ่นเหล้าขาวดอก
เอาไปเปลี่ยนเอาหงส์เลยขวดนี่เอา ฮะ
4 ขวด
4ขวด
ห้า
เปลี่ยนเอาหงส์บ่
4 ขวด
ซื้อเพิ่มแล้วพี่ลืมให้น้องออกมาน้องก็มักกินหง
<laughs> เอานี่ล่ะ อืม โอ้ยไปเปลี่ยนหงส์ไปดัก เอาหยอกครับผมแล้วก็เบียร์2ลังครับผมแล้วก็เนื้อโลครึ่งครับผมมีเนื้องัวแบบไผมาอยากก้อยก้อยได้สบายเลย กุ้งนี่น่าสิ3โลบ่ครับจักโล
เนี่ย
3
เนี่ย
ถูกเป๊ะเลย
ร้านโคตร
เปิดไฟเปิดเพลงเร็ว บรรยากาศ กินเหล้าแพงแท้จั่งว่าสิไปเปลี่ยนเอาหงส์อยู่ครับนี่ บรรยากาศกระท่อมหมาแหงนครับผมบรรยากาศดีๆ ให้เบิ่งเมนูก่อนครับผม ตอนนี้คือตอนสดเอิ้นไผอยู่ใกล้มาเด้อครับผมมากินนำกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ไป birthday ใน YouTube ใน
ก็
Facebook นะครับผมบ่ทันได้ไปตอบ
เฟซออนเฟซก่อน
on YouTube เดี๋ยวไปตอบให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวพาไปทักทายพี่จ่อยครับมาแต่ไกลครับมาแต่ ขอนแก่นพู้นนะกำลังไปครับมาเร็วฮอดยามใด สาวมาไสลูกพี่
ไก่นุ่มหน่อย
<laughs> นมน้อยเพิ่นว่าอยากใกล้ สาวขอนแก่นครับสาวขอนแก่น
เอาไปแล้ว
เสียดายอยู่ไกลครับผมพู้นอีกคนหนึ่งครับข้างหลังครับผมมาแต่ขอนแก่นนะครับ เพิ่นก็เพิ่นกินแบบบ่ต้องใส่น้ำแข็งเลยครับผมเพิ่นมัก โอ้ยกขวดเลยหันซะก่อนครับผมย้าน <laughs> ให้หลองมาแล้วเดี๋ยวให้หลองก้อยงัวสู่กินครับ แล้วก็กินกันแบบมีความสุขเลย
ลาเต้สำหรับเครื่องชงเนสกาแฟดอลเช่กุสโต้หาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและออนไลน์
มาครับมานั่งครับเชิญครับ อย่ามีลิขสิทธิ์เด้ออย่ามีลิขสิทธิ์เด้อ
บ่มี
บ่เชื่อดอกจั่งซั้นน่ะ
ของคอนใช้บ่มี
บ่ ออกเลยครับเดี๋ยวเสร็จ ผู้ไทยใหญ่หลองได้หยังมาฝากน้อครับบัดทีนี้ เดี๋ยวเช็ดให้ครับเดี๋ยวเช็ดให้แขกมาเดี๋ยวต้องเช็ดให้นะ เชิญเลยครับผมอยากได้หยังบอกครับ โอ้ได้ตกกับข้าวบ่นั่นคือเฮ็ดมาซื่อๆบ่ได้เอามาฝากนะครับผม
เราจะมานั่งกิน
<laughs>
ส้มเหรอ
มาแล้วครับผมบรรยากาศสวน บ่ได้อ่านคอมเมนต์หนาวบ่ครับบ่หนาวครับผมยกขวดเลยว่าซั่น ยกขวดเลยครับเป็นจั่งใดแน่นอนบ่ เที่ยวสีขอนเด้อให้เบิ่งเอาหนู FC สีขอนว่างๆครับผมศีขรภูมิเดี๋ยวไปเยี่ยมนะครับผม ภูเก็ตร้อนหลายอยู่บ้านก็ร้อนครับผม เอิ้นๆแก้วทางนี้ก่อนให้พี่เพิ่นก่อน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี้ลองเอาย่างก่อนก็ได้ เอาสร้างบ่ครับ
เอาหงเหรอ เอาอะไรก็ได้ค่ะ
เอา เอาอะไรก็ได้
กินหยังก็ได้ กินได้เบิดเราเขาก็กิน
โอ้เหล้าขาวก็มีนะครับผมของแท้นะ พี่ใหญ่อย่าลืมน้องมาแล้วแหม เพิ่นว่าเอาหยังก็ได้ว่าซั่นครับผมรับรองมีทุกอย่างอยู่นี่ ของแท้
ได้จริงเหรอโอ้ยนุชนั่งอยู่กับพี่หนุ่มสองคน
เออ
เอา เฮ้ยนุชมันมีอีกกล่องมันไม่ใช่แบบนี้คืออันแบบ
โอ้กล้องสวยกล้องสวย
เออกล่อง
ได้หยังแก้มหลายอย่างครับหลายอย่าง มีกุ้งใหญ่ครับผมเนื้อ กำลังบรรเลงเนื้อ
ย่างมันยังสิแซ่บ
ให้
นี่ครับ
จงไว้อันก้อยจงไว้พร้อมเด้อ
มันแทรกพวกนี้
อันนี้ลองก้อยสู่กินแต่อันนี้อู้ย่างแล้วนี่สุดยอดเลยนะ
มีมันแทรก
คือสเต็กเลย ยกมาอีหลีตัวนี้
ของขวัญเนาะ
ครับผมครับผม
โอ้ยพอดีละง่ายโซ่เลย
แต่งตัวรอมาพร้อม ให้ลองแล้วก้อยสู่กิน เพื่อเกิดครับอ้ายมีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวหาครับยินดีต้อนรับครับผมขอบคุณยายหลองก่อนโหมาฝากกันเร็วยายหลองนี่
โอ้เที่ยวยัง เอามาฝากกันเนาะ
ว่าโธ่ของขวัญวันเกิดตัวครับนี่ ในของขวัญวันเกิดจากยายหลองครับขอบคุณยายหลองหลายๆครับผมสุดยอดเลย คิดฮอดน้องตูนมากครับผม คิดฮอดเด้อจ้าครับผม ยายหลองนั่งก่อนครับเอาหยัง เอาผู้สาวขอนแก่นมานั่นโสดเด้อนั่นสองคนน่ะ <laughs> โอ้สั่งใหม่ของแท้คันมันไปขายบ่รู้ละ 3-4 พันนี่ครับนี่ ไม่อิหยังผิดกฎหมายบ่ล่ะยายหลองนี่
ไม่ประดูทั้งหมดเลย
ไปดูครับผม มีความสุขมากนะพี่นูขอบคุณครับ มีสาวโทรยายหลองบ่
บ่มี
บ่มีครับบ่มี
ขาดไว้ให้ฟังดินไปอยู่กันบ่ไปก้นนะ
<laughs> เอาแก้วหน่อยเอาแก้วหน่อยไหมเพิ่นนะแก้วเพิ่นเอาแก้วมา
อืม นี่แหละ ถ่ายรูปก่อน
นี่ครับจังไง
ชอบถ่ายเหมือนกัน
แก้วใหญ่เลย
อุ้ยใจเย็นๆค่ะ
เฮ็ดขายกับว่าท่านได้เวลาเฮ็ดอยู่ละ อันนี้ที่เฮ็ดเป็นเนื้อแผ่น ย่าง
ขอเบอร์โทรผู้สาวนะขอเฟซไว้นะเอานะครับเดี๋ยวพาทักทายครับ พี่จ่อยเพิ่นมาแต่ไกลจักหน่อยครับทักทายกันจักหน่อย
ค่าจ้างกับท่านหา ก็จ้างมัน
อย่าใกล้ นมหน่อยอย่าใกล้
เฮ็ดโต๊ะ ล่างบาทอยู่ในวัดนะ เอองามกว่านี้
อ่านบ่เห็นมองบ่เห็นนะคะ
เว้าดังๆได้ไหมล่ะ
มองบ่เห็นจ้า
ฟังก็ได้ตัว
เออมองบ่เห็น
แม่บ่เห็นบ่อ่านคอมเมนต์พร้อม เทปร้อนมากน้องนุกว่าติบ่ได้มาครับผม
น้องนุชติดธุระ
มารับแหน่จะไป กินนำเด้อมาครับผม
จ้ามานำกันจ้า ผู้ขาวผู้สาวคือมาขาวแต่โอ๊ยไปดำนามาจ้าไปเกี่ยวข้าวแบบ
สวัสดี
เขาเรียกอะไรเกี่ยวข้าวหรือดำนา
เกี่ยวเกี่ยว
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ไปเกี่ยวข้าวมาเลยแหละจ้า
เปลี่ยนให้แหน่ นี่เด้ไผมักกันทักเขามักเขาทักแชต
เฮ้ยใจเย็นค่ะ
เอาน้ำเปล่าก่อนนะ
เออ
ใจเย็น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 
<laughs>
อ่านบ่เป็นนี่แหละอ่ะ
โอเคเนาะเก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ครับผม10นาทีแล้ว7นาที50กว่า
น้ำแน่ครับมาจ้า
ใครเคยเห็นครับผมที่เพิ่นพาไปซิมอันอิหยังอยู่สนามบินแต่ก่อนแต่ก็ไปทักตอนนั้น กินแนวกินทันละเป็นอยู่ช่วงนั้น <chuckles>
บ่ทันได้เกี่ยวอยู่
เนี่ยใส่สูทมาบ่ถูกงานเดะนี่สั้นโพด <chuckles> มันดื้อ อืม <chuckles> ยุงบ่กัดบ่ครับผม มาชนแก้วชนแก้ว เอาช้างมากันนะเอิ้น ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมอาทิตย์ครับมันร้อนครับผมเบิ่งสภาพผมบ่ได้เหงื่อนี่เต็มเลย งามนะครับมักเด้อสาวก้อยขอเบอร์นะครับ เราไปคอมเมนต์ทุกคลิปแหละครับนำถามเบิ่งเอาชื่อหยังเกาะ ในคอมเมนต์ใน YouTube อ๋อลองบอก เอาแขวกัดให้อ้ายแหน่
บ่ได้
โอ้โฮ
โอ้ยดังดีดังดี
อืม
บอกใน YouTube บ่ได้ย้านนำด่า
<laughs>
นะ ย้านนำถึกด่าฮอดบ้าน
ฝรั่งเขาเล่นเบียร์จั่งซี้บ่ฝรั่ง
ตรงมีฟอง
มันมีฟองครับผม แต่มันก็ฟองเกินมีน้ำนิดหน่อยครับนี่ <laughs> ปลาแอดอยู่ไสน้อสร้างมนต์นานสอดแท้น้อ อืมแต่มีฟองนี่ต้องเอาลิ้นเลียเอาเด้อ เค็มเค็ม สวนอยู่ครับสายปีสวนอยู่ เออไอ้หนูอยากไปเด้จากสกลมาครับมาเดี๋ยวให้เบิ่งสิถ่ายเป็นคลิปไว้เพิ่นสิพากันเต้นให้เบิ่งครับม่วนๆมื้อนี้ นอนไสล่ะครับมื้อนี้
นอนบ้านยายตึงจ้า
<laughs> นอนยายตึง โอ้แน่นอนครับผมของแท้ เบียร์หอมๆแซ่บมากแม่นครับผมไอ้เอิ้นนี่ครับไอ้เอิ้นกำลังเฮ็ดเนื้ออยู่
ผมสวัสดีครับ เฮ็ดเนื้อย่างครับตาครับผม โอ้ยมีดบ่เข้า
เสือเด่นแหมเฮ็ดเสือนี่เสียหายเบิดเลย
เรื่องไหนมีแต่ไขมันเหรอเจ้า
ไปย่างกุ้งปะ
เดี๋ยวสับมันก่อน
บ่มีหม้องนอนนอนบ้านข่อยก็ได้ครับบ้านอยู่ไสล่ะครับผม สาวผมสั้นน่ารัก ครับมีผัวแล้วครับมีลูกมีผัวแล้ว
ฮะ
อ๋อ
ผิดคนแล้ว
<laughs> สารคามครับมาไหมครับใกล้ๆเองตัวสารคามน่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับยายหลองจักหน่อยก่อน ยายหลองเอาหยัง
โอ้
เรายากับ
เบียร์ไหม
ร้อยจังไงล่ะ
เอาเย็นๆจักคำ มันเย็นชื่นใจเด้น่ะ แต่ว่าได้กินแล้วตาแดง
เจ็บตาเด้
นั่น กินเว้ยงานวันเกิดเนาะมันโดนเทื่อขอบคุณโต๊ะยายหลองพร้อมเด้อครับผม ไว้แต่เฮ็ดอาหาร เอาไว้หม้องฝนบ่ถูกซะก่อน ไว้แต่กินพู้นล่ะหน้าบ้านพู้นล่ะ นั่นหวานเป็นจั่งใดจ้วย เดี๋ยวสิไปไว้พู้นล่ะไว้แต่นั่งกินข้าวโต๊ะข้างหน้าบ้าน เอาเต้นให้เบิ่งนะครับผม 1 2
หยอดเหรียญก่อน
<laughs> ซนขวด ของแท้เขาขวดซนกันจั่งซี้ครับผม ซนขวดครับผม อันนี้ซื้อหยังครับเนี่ย
อืม เชอ
เชอ เชอรี่จั่งซี้บ่
เชอฟ้า
เชอฟ้า เอาคือเป็นจั่งซั้น
เอา
เอา
จักแหล้วมีแต่เชอรี่
ก็เขาชื่ออย่างนั้น
ไม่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 เชอรี่ค่ะ
บ่
เชอฟ้า
เชอฟ้า ไปแล้วครับผมบรรยากาศดีดี มาครับผมพายุไก่มาด้วยครับผมกำลังเป็นทานครับผมกำลังจะย่างกุ้งสู่กิน ครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด รับรองเด็ดครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นขวดแบบนี้แซ่บมากเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย แล้วก็มีหอยนางรมด้วยนะครับผมใครจะกินหอยนางรมแบบใหญ่ๆแซ่บ แต่ลองตัวใหญ่ๆผักเกษตรอยู่นี่หลายพร้อม เบียร์เขากำลังเปิดพร้อมเยอะครับผมเยอะ เอาเราให้เอาเต็มที่เลยมื้อนี้ เบิดซื้อไหมครับผม ไปแล้วครับ ให้เอิ้นเฮ็ดเมนูไปเรื่อย บ่ได้ชวนไผครับชวนแต่คนแบบสนิทกัน อาร์ตี้สายสี แอนอาร์ตี้โหดดีครับผม พี่ออยไปไสออยไสน้อครับทีนี้ โยโย่ยายแอนขี้ไห้ว่าซั่น นี่บ่แอนนี่แอนนี่นี่บ่ยายแอนบ่นี่ Happy Birthday อ้ายผมครับผมขอบคุณความอวยพรนะครับผม แนะนำเพลงให้ฟังครับเปิดเพลงเบิดคืนล่ะมื้อนี้
เนื้อย่าง ลูกก็ได้ครับไปเฮ็ดเจียว
จึ๊บ โอ้ยจักสิเอาเพลงใดเว้ย มาเด้อไผอยู่ใกล้ครับผม หายายหลองมาโชว์ฝีมือได้แล้ว ได้บักหุ่งมาพร้อมกรอบดีเด้บักหุ่งยายหลอง
อืม
เอาสิเริ่มถ่ายคลิปกันเลยครับผม
เหลืองวะ
ถ้าเบิ่งการติดตามในคลิปนะครับอาทิตย์นี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคนที่เป็นกำลังใจกันขอบคุณหลายๆครับ
นะใส่สิมัน ตามมาแรง ล้างซะก่อน
<laughs>
ล้างล้างล้างน้ำสะอาดแล้วก็กินเลยได้เลย
เออ ยายหลองสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เอ้าแนะนำตัวก่อนยายหลอง
รูปร่างแท้ลูกก่อน
อันนี้แม่นจ้าผู้สาวผู้สาวครับผม บ๊ายบายครับผมนะคนทันละออกอยู่ตัวนี้ คนจากเบิ่งกุ้งใหญ่แล้วเนี่ยนะ กุ้งใหญ่เขาบอกกุ้งกรอบๆยายลองไอ้ที่เด็ดเว้ย
ลูกเหลืองแน่ลูก
ตับก็ยังเหลือเด้อครับผมไผมาที่หลังก็ได้กินตับเพื่อเอาเด้อครับเนี่ย
ว่าตำครับ กินซุปก็ได้
ครับ
มันเหลืองแห้งแล้ว
มาครับทนบัดทีนี้ว่างแล้วบ่
หวานบ่
เดี๋ยวสิปิด อ่อนสดแล้ว
มากหกมันเลย
ไม่มีแก้วนี่
แล้วมัน
ฮะ
ไงแก้ว
มากหกมัน
อ้าว อ๋อนี่
เดี๋ยวหาให้โอ้นั่นไงครับผม เอาไปหยังประเทศนี้
กากหมู
FC พี่โน่ครับผมสุขสันต์วันเกิดครับผมครับผมขอให้มีความสุขมีแฟนและสวยๆขอบคุณครับ
เปิดเองเลยนะอ๋อเจ้าภาพต้องเปิดสิ
อันนี้ลุงก็จะไป
นี่บ่
เอาจะพาเปิดนะ
ไหนครับ
เดี๋ยวจะพาสิเปิดให้เบิ่งครับผม คุณเหล่าของฝากครับผมเดี๋ยวเปิดเหล่าโชว์ครับผม
ใช่
ให้เจ้าภาพเปิดมาสั่น เฮงสิบอกเปิด จังถูกวิธีนะ โป๊ก เอ็มร้อยต้องกินแบบนี้แหละ โอ้หอมมากเลย
นี่พริกไทยไปเนาะ
ว่าสิว่าเปลี่ยนเอาหงอยู่บ่เปลี่ยนเอาหงดอก ได้ครับได้
ใช่เนาะมีพริกไทยบ่
บ่ได้เอามา สุดยอดเลยยกครับยก โชว์นะ
กินไม่หมดเหรอ โซดา เที่ยวก่อน
เสื้อฟ้านะผมน้องเสื้อฟ้านะครับ
เที่ยวก่อน
ล้างมือไง
เที่ยวก่อน
แจ๋วเลยสายเดียวกันครับผมมาเด้อพระเอกเมามื้อนี้ ทักลอกแรกทักมาแล้วมาแม่น้อง
ไม่มีโซดา
โซดาบ่มีครับผมเดี๋ยวให้ไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ บ๊ายบายครับผมใครอยู่ใกล้ไปเถอะสาวๆน่ารักของครับผม มีความสุขมากๆกินเบียร์เก่งขนาด
ข้อยก็น่ารักอยู่
สาวเสื้อแดงตาฮักนะครับ นั่นมาแล้วที่นี่ ให้การแล้วที่นี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายแล้ววงในคลิปเต็มๆครับผม เราไผสิเมาทนกว่าหมู่นี่ อย่าไห้เด้อเมาแล้วอย่าไห้เด้อล่ะไผเมาไห้นี่ ว่าโอเคครับผม
ใช่ชอบ
บอกถึงคนที่ไปสกลทั้งคนเมื่อกี้ครับน้องแอนได้ล่ะ ว่าหยอกนะครับผมเมาและไห้แต่มันม่วนนะผมมีความสุข บ๊ายบายทุกคนครับ
เขาเจ้าอกหักบ่เขาเจ้าคือไห้
<laughs> บ่ล่ะ เมาซื่อแล้วม่วน เซาเต้นแล้วมานั่งไห้ซื่อนี่แหละ บ๊ายบายครับเดี๋ยวสิม่วนๆให้เบิ่ง ตรงนี้เอิ้นก่อนให้มักสายสมุนไพรก็กำลังหั่นโซ่นะ เอ้ยสุดยอดถุงมือก็มีครับผม กิบเลย
เพราะมันต้องเตรียมพร้อมนะถ้า ได้ไปเอาศพนะ
<laughs> ได้ไว้ โอ้ยเดี๋ยวก็พี่กอบได้เนาะสุดยอดเลยเอิ้นไปนี่เฮ้ยแต่เราก็ปอกตึงๆเหมือนกันเนาะเราทำงานบ่ได้ดีกันเว้ย
งานครับ สายเดียวกันครับ
เฮ้ยเห็นกับเขาเก่ง
เป็นหยังเฮ็ดสู่เด็กน้อยกินดู
ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้ยผ่านแต่ว่ามีพริกไทยนี่แหล้ว
มีคนว่าสาวเสื้อแดงงามเด้เห็นบ่ยกเที่ยเดียวเป็นจั่งใด
ใช่หยังล่ะ
<laughs>
เอายกเบียร์ตามเหรอ
โอ้คือสิเทพแท้เอายกเบียร์ตามกันครับผม
ทุกอย่างเลยเหรอ
เออ ว้าตามด้วยเบียร์ครับผม เอาขอนแก่นครับผมลองเบิ่งแล้วเมี่ยงดอกคูณเสียงแคน แน่นอนไปแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งคลิปเต็มๆตอนมื้อใดช่วงพุ่นละอาจผู้ใดมาไอ้น้องเขาอ่อนสดไอ้เอิ้นจังซี่ครับรอเบิ่งนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายนะพี่จอยครับผม ไม้ไก่สบายใจเลย สุดยอดมิตรภาพบ่ไก่ครับซ้ำขอนแก่น เนี่ยเฮ็ดอีกบ่อยู่นี่